ที่จังหวัดพิจิตรวันนี้นายขวัญชัยเกิดขันหมากผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ได้แถลงกับผู้สื่อข่าวว่าจากกรณีเกษตรกรที่เป็นลูกค้าธกส.ได้ประสบปัญหาพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายจากสถานการณ์ภัยแล้ง ขณะนี้รัฐบาลได้อนุมัติการช่วยเหลือแก่เกษตรกรที่ประสบภัยแล้งจากพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายโดยทางธกส.ได้ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ของเกษตรกรออกไปเป็นระยะเวลา1ปีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรโดยไม่เสียค่าปรับเพิ่มเติม ส่วนกรณีที่เกษตรกรที่ทำนารอบ2แล้วนำผลผลิตข้าวเปลือกไปจำนำกับโรงสีที่เข้าร่วมโครงการของรัฐบาลแล้วได้รับใบประทวนสินค้าจากองค์การคลังสินค้าทั้งอคส.และอตก.แล้วไม่สามารถนำใบประทวนสินค้ามาทำสัญญากับทางธกส.ได้ซึ่งมีจำนวนมากกว่า 3,000 รายทั้งนี้ธกส.มีสภาพคล่องและมีเม็ดเงินเพียงพอต่อการเบิกจ่ายในโครงการรับจำนำแต่เนื่องจากทางธกส.ต้องรอการอนุมัติจากครม.หากได้รับหนังสือคำสั่งจากครม.ธกส.จะดำเนินการทำสัญญาใบประทวนสินค้าให้แก่เกษตรกรในทันทีสำหรับที่ผ่านมาธกส.จังหวัดพิจิตรได้ดำเนินการทำสัญญากู้เงินโดยใช้ใบประทวนสินค้าเป็นหลักประกันได้โอนเงินฝากเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงไปแล้วทั้งหมด 50,360 รายคิดเป็นเงินทั้งสิ้น 8,484 ล้านบาท คณะกฤษมัชฌิมา Phichit Live News รายงานครับ